ใครไม่รู้จัก antioxidant นี่ก็รู้สึกว่าจะเชยไปสักนิดหนึ่งนะครับ โค้ชจะพาไปรู้จัก antioxidant ที่ราคาเบานะฮะ แต่ว่า คุณภาพนี่ไม่เบาเลยนะครับ ใครมีงบจำกัดนะครับ แล้วต้องการจะหา antioxidant ที่ดีๆ มาใช้กับร่างกายตัวเองนะครับ วันนี้ตามโค้ชมาฮะเดี๋ยวก่อนที่เราจะดูตัวแรกนะฮะ เรามารู้จัก antioxidant กันจริง ๆ จังๆ กันก่อนนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย antioxidant เนี่ยนะครับที่เมื่อเรากินเข้าไปแล้วนะครับ มันจะไปป้องกันการเสื่อมสลายของเซลล์ ป้องเซลล์ของเรานะครับ จากสิ่งที่เรียกว่า oxidative stress หรือ free radical ก็ได้นะครับ สารบางตัวในร่างกายของเราเนี่ยนะฮะที่มันมีความไม่เสถียรนะฮะแล้วมันก็จะชอบไปทำปฏิกิริยาคนนู้นคนนี้เกิดเป็นสิ่งที่เป็นพิษกับร่างกายนะครับทำให้ร่างกายเราแก่ทำให้ร่างกายเราเจ็บป่วยนะฮะหรือบางทีเนี่ยนะครับมีเยอะๆในร่างกายเนี่ยนะฮะร่างกายเราก็จะดูเสื่อมดูหมอง พวกนี้เขาเรียกว่า free radical antioxidant เนี่ยนะฮะก็จะมีหน้าที่ไปจับเจ้า free radical เหล่านี้นะฮะแล้วก็กำจัดออกไป และเมื่อเรากิน antioxidant เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้ free radical เนี่ยลดจำนวนลง พอลดจำนวนลงร่างกายของเราก็ไม่ต้องใช้ความพยายาม ในการที่จะไปไอ้กำจัดไอ้เจ้า free radical พวกนี้ เราก็จะแก่ช้าลงนะฮะเราก็จะเจ็บป่วยน้อยลงนะครับในบางกรณีเราก็จะนะฮะลดโรคที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้ด้วย แล้ว antioxidant เนี่ยนะครับเราหาได้จากไหนบ้าง ในสมัยก่อนนะฮะเราค้นพบว่า antioxidant เนี่ยนะครับก็จะมาจากกลุ่มใหญ่ๆสองกลุ่มนะฮะก็คือผักนะครับแล้วก็ผลไม้ แต่ละผักแต่ละผลไม้นะครับก็จะมีสาร antioxidant เนี่ยต่างๆชนิดกัน คือ antioxidant เนี่ยนะฮะไม่ได้มีสารแค่ชนิดเดียวนะครับ จริงๆแล้วมีมากมายหลายอย่างเลยครับ การกิน antioxidant เนี่ยจึงไม่ควรกินแค่ตัวเดียว เพราะเวลาเขาอยู่ในผักหรือผลไม้เนี่ยนะครับเขาจะไม่ได้อยู่แค่ตัวเดียว เช่นยกตัวอย่างนะฮะในอะโวคาโดอย่างนี้นะครับจะมี antioxidant เยอะมากเลยฮะได้แก่วิตามินซีนะครับได้แก่พวกคาโรทีนอยด์นะฮะหรือไม่ก็จะเป็นพวกโพลีฟีนอลแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติเด่นๆเนี่ยต่างกันไป ควรจะทานหลายๆตัว เพราะว่าเขาจะมีหน้าที่ส่งเสริมนะฮะฤทธิ์กันในร่างกาย คือช่วยๆกันกำจัดอนุมูลอิสระในร่างกายของเรานั่นเอง ใครที่มีไอเดียว่าโอ้ฉันจะทานแค่ตัวนี้ฉันจะทานแค่ตัวนั้นนะครับการจะรับ antioxidant เข้าไปในร่างกายเนี่ยจะต้องรับ antioxidant เนี่ยหลายตัวเช่นกัน เพื่อให้เขาเนี่ยไปช่วยๆกัน เรามาดู antioxidant ตัวแรกเลยนะครับได้แก่วิตามินซีนั่นเองนะครับวิตามินซีเนี่ยเป็น antioxidant ที่ง่ายที่สุด มีอยู่ในผักผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะครับได้รับการค้นพบมานานแล้วนะครับสามารถจะช่วยต้านการอักเสบได้ แล้วก็ไปลดไอ้เจ้าตัวอนุมูลอิสระได้อย่างได้ผลตัววิตามินซีเนี่ยนะครับหาง่ายมีราคาถูกไม่ได้ต้องใช้ความพยายามในการ ที่จะไปซื้อไปหาเลย เมื่อเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับไม่เพียงแต่ว่าจะไปลดอนุมูลอิสระนะฮะวิตามินซีเนี่ยจะไปต้านการอักเสบของเซลล์ได้ด้วยนะครับนอกจากนั้นนะฮะจะมีคุณสมบัติสองอย่างนะครับที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับสาวๆนะฮะวิตามินซีเนี่ยมีคุณสมบัติในการสังเคราะห์คอลลาเจนนะครับแล้วสำหรับผู้ที่ขาดธาตุเหล็กนะหรือว่าดูดซึมธาตุเหล็กไม่ค่อยได้เนี่ยนะครับวิตามินซีเนี่ยจะมีหน้าที่ในการช่วยธาตุเหล็กเนี่ยให้ดูดซึมในร่างกายเราเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมด้วยราคาไม่แพงนะฮะราคาไม่แพงหามาทานกันได้เลยครับคราวนี้เรามาดูปริมาณที่เราจะแนะนำต่อวันของวิตามินซีนะผู้ชายเนี่ยประมาณเก้าสิบมิลลิกรัมนะฮะผู้หญิงประมาณเจ็ดสิบห้ามิลลิกรัมนะครับแต่ในกรณีที่หญิงตั้งครรภ์นะครับตั้งครรภ์จะต้องเพิ่มปริมาณวิตามินซีขึ้นมานะฮะเป็นแปดสิบห้ามิลลิกรัมนะครับหรือถ้าตอนที่ให้นมบุตรนะฮะร่างกายก็ยิ่งต้องการวิตามินซีมากขึ้นนะครับเราก็จะเพิ่มไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัมแต่คราวนี้ปริมาณที่เห็นเนี่ยดูเหมือนว่าจะแหมน้อยจริงๆนะครับเพราะว่าวิตามินซีที่ขายอยู่ในตลาดเนี่ยนะฮะต่ำๆก็ห้าร้อยพันหนึ่งเอ๊ะทำไมคุณโค้ชบอกว่าแนะนำแค่นี้อันนี้คือปริมาณที่แนะนำต่อวันว่าถ้าขาดนะต่ำกว่านี้เนี่ยนะครับร่างกายก็จะเกิดอาการเจ็บป่วยนั่นหมายความว่าอะไรฮะนั่นหมายความว่าเราไม่ควรจะรับวิตามินซีต่ำกว่าเก้าสิบหรือเจ็ดสิบห้ามิลลิกรัมนะฮะอันนี้เป็นค่ามาตรฐานที่แนะนำในกรณีอีกกรณีนึงที่เราต้องการให้ร่างกายเรามันแข็งแรงใช่ไหมเราอยากได้วิตามินซีเท่าไหร่นะครับก็ต้องกินเกินนี้นะใครจะกินห้าร้อยก็ได้ใครจะกิน หนึ่งพัน ก็ได้แต่ว่า upper limit ของวิตามินซีนะครับอยู่ที่ประมาณ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเวลาทานวิตามินซีนะฮะก็คำนวณดีๆว่าร่างกายของเรานะฮะต้องการเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กนะครับก็สักห้าร้อยถึง หนึ่งพัน ก็เพียงพอนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายนะครับตัวใหญ่น้ำหนักเยอะนะครับก็ควรจะเพิ่มปริมาณวิตามินซีไปตามน้ำหนักตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของวิตามินซีนะฮะต่อไปฮะอีกตัวหนึ่งครับสาหร่ายทะเลนั่นเองนะฮะสาหร่ายทะเลนี่โอ้โหพอพูดถึงสาหร่ายทะเลนี่ทุกคนบอกโอ้ยง่ายหาง่ายใช่ไหมฮะไม่ใช่เป็นเรื่องที่หายากอะไรเลยแล้วสาหร่ายทะเลเนี่ยก็มีราคาถูกนะครับไม่แพงนะฮะใครที่ฟังคลิปเรื่องโอกินาวาคงจะได้ฟังกันแล้วนะฮะว่าคนโอกินาวาเนี่ยมีอายุเกินหนึ่งร้อยปีเพราะเขากินสาหร่ายทะเลนี่แหละครับว่าในสาหร่ายทะเลมีอะไรบ้างนะครับ มีโพลีฟีนอลฮะโพลีฟีนอลเนี่ยเป็นสารที่อยู่ในธรรมชาตินะครับอยู่ในผลไม้ผักหลากหลายชนิดมากแต่ว่าในสาหร่ายทะเลเนี่ยมีเยอะนะครับช่วยลดความเสียหายของเซลล์นะครับจากอะไรจากน้ำตาลนะครับจากไขมันจากพวก free radical ที่มันจะทำความเสียหายให้กับเซลล์ได้นะครับเนี่ยสาหร่ายทะเลเนี่ยจะมีตัวนี้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กินสาหร่ายทะเลเป็นประจำนะครับเราจะ ลดความเสียหายของเซลล์ของเราได้เพราะเราจะแก่ช้าลง ลิกแนนนะครับลดการเกิดออกซิเดชันอย่างที่บอกนะฮะไอเซลล์บางเซลล์นะฮะสารตัวบางตัวเนี่ยนะครับที่มันไม่เสถียรเนี่ยมันชอบจะไปจับคนอื่นเนี่ยทำให้เกิดการออกซิเดชันทำให้เกิดอนุมูลอิสระขึ้นมา ลิกแนนเนี่ยจะไปช่วยลดการเกิดออกซิเดชันได้คาโรทีนอยด์เนี่ยเราจะต้องรู้จักกันแล้วนะฮะว่าเป็นกลุ่มที่ช่วยควบคุมการเผาผลาญของร่างกายได้ดีนะครับมีฟลาโวนอยด์นะฮะฟลาโวนอยด์เนี่ยนะครับลดการอักเสบของร่างกายแถมยังเสริมสุขภาพให้หัวใจของเรานะครับทำงานเป็นปกติแข็งแรงไฟโตสเตอรอลเป็น antioxidant อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลอย่างได้ผลนั่นหมายความว่าใครที่กินสาหร่ายทะเลเยอะๆนะครับกินเป็นประจำนะฮะเราก็จะสามารถที่จะมีระดับคอเลสเตอรอลที่ เราต้องการได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยโดสของสาหร่ายทะเลเนี่ยไม่มีนะครับคือไม่มีใครกำหนดเลยว่าสาหร่ายทะเลเนี่ยเราจะต้องกินอ่ะห้าร้อยกรัมหนึ่ง หนึ่งร้อยกรัมหรือ หนึ่งพัน กรัมต่อวันไม่มีใครกำหนดแต่มีอันนึงที่เป็นข้อควรระวังของสาหร่ายทะเลนะฮะเพราะว่าในสาหร่ายทะเลนะครับจะมีธาตุ ไอโอดีนเนี่ยสูงนะครับซึ่งไอโอดีนเนี่ยนะฮะมันเป็นแร่ธาตุที่เราไม่ควรจะบริโภคเกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไมโครกรัมต่อวันนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครที่จะรับประทานสาหร่ายทะเลนะฮะก็รับประทานแต่พอดีนะครับบางคนอยากจะกินสาหร่ายทะเลที่เขาสกัดเป็นเม็ดๆแล้วเนี่ยนะครับก็ให้พลิกดูด้านหลังกล่องนะครับว่าในสาหร่ายทะเลหนึ่งโดสที่เขาแนะนำนะฮะมีปริมาณไอโอดีนอยู่เท่าไหร่ตัวที่สามครับโอ้โหยังคงหาง่ายอีกครับขมิ้นชันและพริกไทยครับสองตัวนะฮะสองตัวต้องกินคู่กันนะครับ คือขมิ้นชันเนี่ยนะฮะเรารู้มานานแล้วว่าคนโบราณของไทยเนี่ยใช้ขมิ้นชันในการที่จะรักษาพวกโรคทางเดินอาหารใช่ไหมแต่ปรากฏว่าในงานวิจัยใหม่ๆนะครับพบว่านะฮะ ขมิ้นชันเนี่ยมีสารที่ชื่อว่าเคอร์คูมินเป็นสารที่มีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบนะครับ ต้านมะเร็งนะครับบำรุงสมองได้นะครับแถมยังสามารถช่วยตับกำจัดพิษได้อีกการกินขมิ้นชันเนี่ยนะฮะนอกจากจะไปช่วยระบบทางเดินอาหารแล้วเนี่ยนะครับยังสามารถไปต้านการอักเสบแล้วก็ช่วยตับขับพิษได้อีกอันเนี้ยคุณโค้ชเนี่ยนะฮะแนะนำเลยว่า คือถ้าเรากินขมิ้นชันเป็นประจำนะฮะนั่นหมายไม่ไม่ได้หมายความว่าต้องกินกินหยุดหยุดนะครับกินเป็นประจำไปเลยนะครับนะตับเนี่ยจะสามารถขับพิษหรือขับของเสียหรือขับสารที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยออกจากร่างกายได้ใครที่ สุขภาพไม่ดีนะครับทำงานหนักนะฮะรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยอ่อนเพลียแล้วก็เศร้าหมองหรือร่างกายไม่สดใสจากการทำงานหนักเนื่องจากตับทำงานหนักนะครับก็ให้กินขมิ้นชันนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของขมิ้นชันนะครับให้กินพริกไทยด้วยพร้อมกันนะในพริกไทยนี่นะครับจะมีสารชื่อ พิเพอรีนนะฮะพิเพอรีนเนี่ยจะเป็นกลุ่ม สาร antioxidant อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะอยู่ในกลุ่มของ BioPerine นะครับไอ้เจ้า BioPerine เนี่ย perine perine เนี่ยนะครับมันจะเป็นสารที่พอเรากินเข้าไปแล้วนะครับมันจะช่วยเพิ่มการดูดซึมนะฮะสารที่มีประโยชน์ให้กลับเข้าไปในร่างกายได้นะครับเพราะด้วยเหตุนี้เองเนี่ยเวลาเราจะกินขมิ้นชันให้ได้ประโยชน์นะครับให้รับประทานพริกไทยเข้าไปด้วยพร้อมกันนะครับเราก็จะได้ทั้งเคอร์คูมินแล้วก็จะได้ทั้งเพปเปอรีนนะครับมันก็จะสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของเราเนี่ยได้มากขึ้นปริมาณที่แนะนำของขมิ้นชันนะฮะคือจริงๆเนี่ยบริโภคเยอะได้นะครับบริโภคเยอะได้เพราะว่าปริมาณสูงสุดเนี่ยกำหนดไว้ตั้ง สามพัน มิลลิกรัมต่อวันนะครับสำหรับเคอร์คูมินนะฮะแต่โดยทั่วไปเนี่ยถ้าใครอยากจะเริ่มน้อยๆนะครับอาจจะแบบขมิ้นชันเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองระบบกระเพาะอาหารสำหรับบางคนได้นะครับโค้ชก็แนะนำว่าเวลาจะทานขมิ้นชันนะฮะให้ทานพร้อมอาหารพร้อมมื้ออาหารนะครับคือหมายความว่าเราทานข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ทานขมิ้นชันตามเข้าไปนะครับนะฮะถ้าไม่กินขมิ้นชันเป็นหัวซึ่งจริงๆมันกินยากนะก็แนะนำให้ไปกินเป็นแบบแคปซูลนะฮะท้ายที่สุดนี้ก็คือขมิ้นชันเนี่ยนะฮะไม่ได้เป็น ตัว antioxidant ที่มีราคาแพงเลยถูกมากนะครับถูกมากนะฮะโดยเฉพาะบ้านเราเนี่ยถูกจริงๆนะครับแต่ข้อเสียของบ้านเราก็คือเขาไม่ค่อยใส่พริกไทยเข้าไปนะครับใครจะกินขมิ้นชันที่เมืองไทยก็ รบกวนรับประทานพริกไทยตามเข้าไปด้วยนะฮะก็จะได้ผสมกันนะครับต่อไปเราจะคุยกันถึงสารต้านอนุมูลอิสระอีกตัวหนึ่งที่ตัวนี้รู้จักกันดีเลยนะครับมันก็คือชาเขียวญี่ปุ่นนั่นเองนะครับชาเขียวเนี่ยนะฮะได้รับการขนานนามว่าแหมสามารถจะทำให้เราเนี่ยนะฮะ เป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นได้นะครับด้วยสาร อี จี ซี จี นะครับที่อยู่ในชาเขียวซึ่ง อี จี ซี จี เนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับที่มีปริมาณสูงมากในชาเขียวนะฮะคือหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรากินชาเขียวเข้าไปเนี่ยเราจะได้สารตัวนี้เยอะมากนะครับคุณสมบัติเด่นของสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ชื่อ อี จี ซี จี เนี่ยนะครับคือเขาจะช่วยร่างกายจัดการน้ำตาลกับคอเลสเตอรอลนะครับทีนี้ทำไมพอร่างกายสามารถจัดการน้ำตาลได้ดีแล้วก็จัดการคอเลสเตอรอลได้ดีเนี่ยนะฮะร่างกายถึงจะเป็นพิษน้อยลงเพราะว่าเราพบว่าในปัจจุบันนะฮะน้ำตาลเนี่ยนะครับคือสาเหตุของความแก่ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บริโภคน้ำตาลเยอะๆนะครับจะแก่เร็วนะฮะเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยนะฮะไปทำให้เกิดความเป็นพิษในระดับเซลล์ทางหนึ่งก็คือต้องลดน้ำตาลลงนะครับในชีวิตประจำวันนะครับไม่ต้องถึงกับขาดก็ลดลงในปริมาณที่เหมาะสมนะครับอีกทางหนึ่งคือให้ทานชาเขียวเนี่ยเข้าไปนะครับตัว อี จี ซี จี เนี่ยนะฮะเขาจะไปช่วยเราเผาผลาญน้ำตาลได้ดีขึ้นนะฮะพอเราเผาผลาญน้ำตาลได้ดีขึ้นใช่ไหมร่างกายมันก็จะแก่น้อยลงนอกจากนี้นะฮะ ไอ้เจ้าชาเขียวญี่ปุ่นเนี่ยนะครับจะมีทีอานีนลดความเครียดนะครับใครที่รู้ตัวว่าเป็นคนทำงานหนักนะฮะรู้ตัวเป็นคนทำงานหนักต้องการลดความเครียดนะครับนอกจากจะไปนั่งสมาธิแล้วก็นอนอย่างเป็นระบบแล้วเนี่ยนะครับแนะนำว่าให้ทาน antioxidant คือชาเขียวนะครับก็จะสามารถลดความเครียดได้นอกจากนี้ในชาเขียวเนี่ยมีคาเฟอีน นะครับคาเฟอีนเนี่ยช่วยกระตุ้นการใช้พลังงานนะครับในกลุ่มของคนที่ต้องการลดน้ำหนักส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักเนี่ยเขาจะใส่คาเฟอีนลงไปเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยใช้พลังงานมากขึ้นจากคาเฟอีนนะครับอย่างเรานึกถึงว่าเวลาเรากินกาแฟเนี่ยนะฮะในกาแฟนี่มีคาเฟอีนเยอะนะครับเราก็จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าใช่ไหมฮะมีแรงทำงานเพราะว่าเจ้าคาเฟอีนเนี่ยมันไปทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะฮะ สามารถที่จะเพิ่มปริมาณการใช้พลังงานได้นะครับต้องกะปริมาณชาเขียวของเราเองเนี่ยว่าเท่าไหร่เนี่ยถึงจะดีนะครับแล้วชาเขียวเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่แพงนะครับเราสามารถหาผงชาเขียวเนี่ยมาทำเองได้หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกนะครับในปัจจุบันเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยก็มี การสกัดชาเขียวออกมาในรูปของ อี จี ซี จี extract นะเป็นเม็ดเลยนะครับกินวันละหนึ่งเม็ดก็สามารถที่จะได้สาร antioxidant คือคาเทชินในชาเขียวเนี่ยนะครับคือไอ้เจ้าตัว อี จี ซี จี เนี่ยเพียงพอที่ทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถจัดการน้ำตาลได้ดีนะครับอย่างตัวคุณโค้ชเองนะฮะก็จะกินชาเขียวสกัดเนี่ยวันละหนึ่งเม็ดตัวสุดท้ายที่เราจะคุยกันนะครับก็คือไลโคปีนนะครับจริงๆไลโคปีนเนี่ยนะฮะเป็นสารที่อยู่ในมะเขือเทศนะครับเรารู้กันดีแล้วนะครับว่าไลโคปีนเนี่ยนะฮะคุณผู้ชายจะชอบทานนะครับเพราะว่าเจ้าไลโคปีนในมะเขือเทศเนี่ยนะครับจะมีฤทธิ์ในการที่จะช่วยคุณผู้ชายนะฮะลดอุบัติการของการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้ใช่ไหมครับในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับไลโคปีนมีประโยชน์มากกว่าการที่คุณผู้ชายจะกินแต่เพียงผู้เดียวนะครับคุณผู้หญิงฟังดีๆนะฮะ เจ้าไลโคปีนเนี่ยนะครับสามารถที่จะช่วยเราต้านการอักเสบได้นะฮะเป็น antioxidant ตัวหนึ่งซึ่งอยู่ในมะเขือเทศมันจึงมีราคาถูกมากแล้วก็มีขายอยู่ทั่วๆไปนะครับคนเนี่ยไม่ค่อยจะรู้ว่าไลโคปีนนี่จริงๆมีประโยชน์มากด้วยความที่เขาเป็นตัว antioxidant ที่สามารถต้านการอักเสบได้นะครับแถมยังป้องกันการเกิดมะเร็งได้อีกจริงๆเนี่ยไลโคปีนเนี่ยไม่ได้ต้องป้องกันการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากอย่างเดียวแต่ว่าเขาเอาไปทดสอบกับการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากงานวิจัยที่ไปทดสอบกับผู้ชายที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยก็เลยดังขึ้นมานะครับคนก็เลยคิดว่าอ้าวไลโคปีนเนี่ยใช้สำหรับมะเร็งต่อมลูกหมากเท่านั้นจริงๆไม่ใช่นะครับมะเร็งทั้งทั้งตัวนี่แหละนะครับถ้าเราทานไลโคปีนเนี่ยมันก็จะลดการเกิดมะเร็งได้ทั้งตัวแต่ไม่ได้แปลว่ามะเร็งจะไม่เกิดนะครับคือพวกนี้จะไปลดโอกาสที่จะเกิดเฉยๆนอกจากนั้นนะครับไลโคปีนเนี่ยยังมี คุณสมบัติอีก สอง อย่างที่น่าสนใจมาก ไลโคปีนเนี่ยบำรุงผิวนะครับ บำรุงหัวใจแล้วก็ระบบหลอดเลือดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ใครที่คิดจะทาน antioxidant นะครับ แต่ว่างบไม่เยอะ ต้องการ antioxidant ที่ดีแล้วก็ราคาถูก โค้ชแนะนำไลโคปีนตัวหนึ่งแหละ ปริมาณที่แนะนำของไลโคปีนเนี่ยนะครับ เอ่ออยู่ที่ประมาณ สิบ มิลลิกรัมต่อวันนะครับ ซึ่งการรับประทานไลโคปีนเนี่ยต้องรับประทานเป็นเวลานานนะครับ คือหมายความว่า เอ่อเราจะทานเม็ดสองเม็ดแล้วเราจะรู้สึกว่าแบบโอ้ยร่างกายดีไม่ใช่นะครับ พวกกลุ่ม antioxidant เนี่ยเราจะต้องรับประทานเป็นเวลานานไม่ใช่เฉพาะไลโคปีนเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือ ห้า ตัวที่เป็นกลุ่ม antioxidant ที่ราคาไม่แพงเลยนะครับ แล้วก็หาซื้อทั่วไปนะครับ มีขายทุกๆร้านขายยาเลยก็ว่าได้นะครับ ห้า ตัวนี้นะครับเป็น antioxidant ที่หาง่ายนะครับ ราคาถูกนะครับ ใช้งบไม่เยอะนะครับ ถ้าเรารับประทาน ห้า ตัวนี้ไปเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งนะครับ สาม เดือน หก เดือนนะครับ ร่างกายของเราก็จะค่อยๆกำจัดอนุมูลอิสระออกไปนะครับ ร่างกายก็จะสะอาดนะครับ แก่ช้านะครับ เซลล์ไม่ถูกทำลายนะครับ เสื่อมช้านะครับ แล้วก็โรคบางอย่างที่อาจจะมาเจอกับเรานะฮะ ก็จะลดโอกาสมาเจอกับเราได้นะครับ นั่นก็เป็นความปรารถนาดีของโค้ชนะครับ รักษาร่างกายไว้นะครับ เราจะได้มีชีวิตยืนยาวแล้วก็แข็งแรงนะครับ อย่าลืมนะฮะ พบกับสาระดีๆได้กับโค้ชดัสนะครับ นักปรับพฤติกรรมที่ได้รับการ certify จากสหรัฐอเมริกานะครับ รวมถึงยังเป็นนักโภชนาการแบบองค์รวมด้วยนะครับ หายป่วยได้ด้วยการปรับพฤติกรรมและการใช้สารเสริมอาหารวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ